สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Kanom_ss นะคะทุกคน วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปบินไปอังกฤษกันค่ะ มาดูกันก็คือก่อนอื่นเลยเข้ามาเนี่ยเงียบเหงามากเลยทุกคนสนามบินคือเงียบมากแล้วแบบปิดไปหลายอย่างมาก เราก็แบบว่าเดินทางคนเดียวครั้งแรกนะคะ ก็ไปกันเลย ก่อนอื่นนะคะทุกคนเราก็เข้ามาใน lounge นะคะ เราบินแบบ Business Class นะคะ เราก็เลยเข้า lounge ของ Miracle Lounge นะคะ คือเงียบมาก นี่เราเองค่ะ พร้อมบินมากๆเลยนะคะ พร้อมบินมากเลยนะ แล้วก็เราจะพาไปดูอาหารกันค่ะ อาหารก็หลากหลายมาก มีตั้งแต่ข้าวมันไก่ซาลาเปา ขนมปง ขนมปังเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็มีแบบอาหารจริงๆจังๆด้วยทุกคน แล้วก็มีเลนะคะ เราชอบมากๆเลย แล้วก็มีอาหารจริงๆจังๆ ซึ่งเขาแบบแยกไว้ดีมากเลยทุกคนแบบกันโควิดอะแบบดีมากๆเลยเนาะ ก็มีข้าว มีอะไรเยอะแยะ แล้วก็มีซุปเห็ดด้วยค่ะ อันนี้นะคะเราจะพามาดูที่นั่ง Business Class ของเราเองค่ะ สามารถปรับเป็นเตียงได้เลย หมอนนุ่มมากทุกคน ตอนนี้เราบินของสายการบิน KLM นะคะ ไปดู Amenity Kit กันค่ะ อันนี้นะจะมาในกระเป๋าแบบนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ เราก็เปิดโต๊ะนะคะ ค่อนข้างอะไรอะทุลักทุเลเนาะ เพราะว่าเราใช้มือนึงถ่ายอีกมือนึงเปิดกระเป๋านะคะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง ก็เปิดมานะคะ ก็จะมีน้องซิปเนาะ ก็รูดซิปลำบากนะคะ มีมือเดียวลำบากมาก ก็มาดูกันทุกคนคือแบบว่าจะบอกว่าแบบเขาดีมากๆเลยอะแบบแอร์ก็บริการดีมากๆ แล้วก็แบบทุกคนก็ใส่แมสตอนบินนะคะ เพื่อป้องกันโควิด เปิดมาเราก็จะเจอที่ปิดตาก่อนเลยนะคะ ที่ปิดตา เขาก็จะให้มา1อัน แล้วเราก็เจอถุงเท้า เป็นสี KLM เลยอะน่ารักมากๆ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้น่ารักมากเลย เป็นโลชั่นนะคะ กลิ่นทิวลิปกับยูสุน่ารักมากเลย แล้วก็เขาก็จะมีของมาให้เต็มไปหมดเลยทุกคน คือแบบจับแล้วแบบไม่รู้จะเอาอันไหนออกมาก่อน ก็มีแปรงสีฟัน มียาสีฟัน เยอะมากๆเลย ยาสีฟันให้มาเยอะมากเลยนะ <laughs> แล้วก็มีที่อุดหู มีลิปบาล์ม อันนี้คือชอบมากๆ ลิปบาล์มน่ารักมาก คือแบบได้ใช้จริงๆแน่นอน แล้วก็อันนี้จะเป็นอาหารนะคะ คือเราตื่นมาเขาก็แบบให้รีบกินแล้วอะทุกคนก็มีชีส แล้วมันก็จะเป็นขนมหวานๆ มีแอปเปิลอยู่ข้างใน อันนี้ก็จะเป็นวิวนะคะ ก่อนที่เราจะ land เนาะ ก็คือเราไปลงที่อัมสเตอร์ดัมนะคะ แล้วก็ต่อเครื่องไปที่ฮีทโธรว์ลอนดอนนะคะ อันนี้จะเป็นตอนเราต่อเครื่องจากอัมสเตอร์ดัมไปลงที่ฮีทโธรว์ลอนดอนนะคะ วิวสวยมากทุกคน แล้วเราก็จะต้องไปกักตัวในโรงแรมนะคะ ของเราสุ่มได้โรงแรมรามาดาค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวจะถ่ายห้องให้ดูแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวโรงแรมอีกทีนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ห้องสวยนะ บ๊ายบาย